ช่องลุงหมู You Tube สวัสดีครับ วันนี้จะพามาทำขนมปังเจนะครับ ตอนนี้ใกล้เทศกาลกินเจแล้วนะครับ เรามาทำขนมปังเจกันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ ส่วนผสมตามนี้เลยครับ ครับลงมือทำกันเลยครับ ครับก่อนอื่นนะครับ ส่วนที่เป็น ลุงหมูใช้นมพิตาชิโอนะครับ หรือจะเป็นนมถั่วเหลืองหรือ นมอัลมอนด์ก็ได้นะครับ ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ คนให้น้ำตาลละลายสักหน่อยนะครับ เพื่อที่จะจะได้เข้ากับแป้งผสมเข้ากับแป้งได้ง่ายขึ้นนะครับ ครับวันนี้ลุงหมูใช้นมพิตาชิโอนะครับ หรือใครจะใช้เป็นนมอัลมอนด์หรือนมถั่วเหลืองก็ได้นะครับ ปริมาณเท่ากันนะครับ แล้วก็แป้งนะครับ แป้งขนมปังนะครับ วันนี้ลุงหมูจะใช้เครื่องนวดแป้งนะครับ นวดมือก็ได้แต่ว่ามันจะใช้เวลานานนะครับ ก็ แป้งขนมปังแล้วก็ แป้งบัวแดงนะครับ แล้วก็เกลือนะครับ แล้วก็ยีสต์นะครับ ยีสต์นี่เป็นสิ่งมีชีวิตประเภท ตระกูลเห็ดนะครับ พวกเดียวกับเดียวกับเห็ดนะครับ ก็เจก็ทานได้นะครับ ใส่คนละฝั่งกับเกลือเลยครับ ครับเดี๋ยวเราเปิดเครื่อง ผสม ของแห้งให้เข้ากันนะครับ เครื่องนวดแป้งนี้ใช้ง่ายนะครับ นวดมือได้แต่มันจะใช้เวลานานนะครับ อันนี้ง่ายดีไม่ต้องเลอะนะครับ ก็พอของแห้งเขาผสมกันแล้วเราก็จะใส่ของเหลวลงไปนะครับ ก็คือนมกับน้ำตาลที่เราละลายไว้นะครับ ใส่ของเหลวลงไปเลยครับ ทยอยใส่ลงไปนะครับ ค่อยๆเทลงไปนะครับ ให้ของเหลวก็ซึมลงไปในเนื้อแป้งนะครับ ถ้าใครผสมแล้วนวดแล้วมันแฉะไปก็ เติมแป้งได้นิดหน่อยนะครับ เพราะแป้งแต่ละยี่ห้อดูดความชื้นไม่เท่ากันนะครับ ของเหลวซึมเข้าไปในเนื้อแป้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ น้ำมันเข้าไปนะครับ วันนี้ลุงหมูจะใช้ น้ำมันถั่วเหลืองนะครับ ใครจะใช้เป็น มาการีนก็ได้นะครับ ถ้าใช้น้ำมัน ถั่วเหลืองอย่างแบบลุงหมูนะครับ หรือน้ำมันรำข้าวน้ำมันคาโนล่าก็ได้นะครับ ควรจะเติมกลิ่นลงไปสักหน่อยนะครับ กลิ่น วานิลาหรือ กลิ่นเนยก็ได้นะครับ ถ้าใช้เป็น มาการิน มาการินเนี่ยเขาจะเติมกลิ่นอยู่แล้วนะครับ กลิ่นจะหอมนะครับ อันนี้ลุงหมูไม่ไม่มีมาการินก็ใช้น้ำมันถั่วเหลืองไปก่อนนะครับ ตอนนี้นวดมาได้ประมาณ เกือบสามสิบนาทีแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อแป้งกันนะครับ นวดให้เนื้อแป้งเนียนนะครับลุงหมูจะใช้เนียนแค่นี้นะครับ จะไม่ต้องขึงได้เป็นฟิล์มนะครับ เอาแค่ความยืดยืดหยุ่นของแป้งได้นะครับ ดึงออกมาแล้วไม่ขาดง่ายนะครับ ก็ใช้ได้แล้วครับ แป้งก็จะติดมือนิดนึงนะครับ ก็ ทาน้ำมันที่มือหรือว่าทาเป็นแป้งนวลก็ได้นะครับ แล้วก็จะเอาออกมา คึงคึงแป้งนะครับ รวบรวบแป้งให้กลมนะครับ ครับ อย่างที่บอกนะครับ ทาน้ำมันที่มือก็ดีนะครับ จะได้ไม่ไม่ติดนะครับ หมูจะรวบรวบแล้วก็เดี๋ยวจะพัก แป้งไว้ในเครื่องนะครับ เครื่องตัวนี้มัน มีโปรแกรมให้พักแป้งด้วยนะครับ เพราะจะมี โถจะอุ่นๆนะครับ เวลาพักแป้ง ก็จะพักไว้ในโถนะครับ แล้วก็ ตั้งเวลาไว้หนึ่งชั่วโมงเลยครับ เราจะพักแป้งไว้หนึ่งชั่วโมงให้เขาขึ้นมาสองเท่านะครับ ครับโถนี่มันตั้งเวลาได้นะครับ ครับมีโปรแกรม พักแป้งนะครับ ครับ ตอนนี้ก็พักแป้งไว้ ได้ หนึ่งชั่วโมงนะครับ ขึ้นมาสองเท่าแล้วครับ แล้วก็จะออกมา นวดไล่ลมนะครับ ลุงหมูไม่ได้เอาแผ่น รองนวด แผ่นรีดแป้งมานะครับ อยู่กรุงเทพนะครับ ก็เลยจะนวดในถาด ถาดมันก็จะเลื่อนไปเลื่อนมาหน่อย ถ้าเป็นแผ่นรองนวดก็จะดีนะครับ ครับ ตอนนี้เรานวดนวดไล่ลมนะครับ หลังจากนวดไล่ลมแล้วก็ จะมาลุงหมูจะตัดแบ่งเป็นห้าลูกนะครับ คือการ ขึ้นรูปที่จะอบนี่ครับ แล้วแต่เลยนะครับ ใครจะอบเป็น เป็นปอดเป็นโลบเป็นก้อนยังไงก็ได้นะครับ หรือป้อนเป็นก้อนกลมก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ นี่ลุงหมูจะแบ่งเป็นห้าก้อนนะครับ ก็ต้องชั่งน้ำหนักมันจะได้เท่าๆกันนะครับ แป้งนุ่มนะครับ ก้อนไหนที่เราแบ่งมาก่อนนะครับ ก็ เวลาหยิบ ใช้หรือ หยิบมาขึ้นรูปก็หยิบก้อนแรกมาใช้ก่อนนะครับ ที่เหลือก็อาจจะใช้ผ้าขาวบางปิดไว้หรือพลาสติกแรปมาวาง ไม่ไม่ให้ผิวเขาแห้งนะครับ ครับพอเสร็จแล้วเราก็จะคลึงกลมไว้นะครับเอาก้อนแรกมาทำก่อนนะครับ คลึงกลมพักไว้นะครับ คลึงบนฝ่ามือเลยครับไม่ไม่ยากครับ ครับ แล้วเราก็จะคลึงไว้ให้หมดเลยนะครับ คลึงให้หมดทั้งห้าก้อนเลยครับ ครับ คลึงแล้วเราก็ ใช้ผ้าขาวบางปิดไว้นะครับกันลมหรือพลาสติกแรปนะครับแล้วก็จะหยิบ ก้อนแรกมาทำก่อนนะครับตอนนี้เราจะลุงหมูจะมารีดเพื่อที่จะใส่ไส้นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าการขึ้นรูปนี่จะขึ้นยังไงก็ได้นะครับจะอบเป็นกลมเป็นสี่เหลี่ยมหรือเป็นยังไงก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวก อันนี้รีดลุงหมูจะรีดแบนยาวแล้วก็จะใส่ไส้เข้าไปนะครับ ครับก็ใส่ไส้ ไส้นี่นะครับ เป็นไส้อะไรก็ได้นะครับจะเป็นสังขยาเจหรือว่า เป็นถั่วกวนถั่วเหลืองถั่วเขียวถั่วดำ ถั่วแดง หรือไส้สับปะรดกวน หรือจะเป็น ไส้ หมูแดงเจหรือว่าเป็ดพะโล้เจก็ได้นะครับหรือจะเป็นไส้เห็ดหอมก็ได้ แต่วันนี้ลุงหมูใช้เป็นไส้ลูกเกดกับ ผลไม้รวมนะครับ ง่ายๆครับเอาของที่มีนะครับแต่ว่าเป็นพื้นฐานให้ทุกคนรู้ว่า สามารถเอาไปทำเป็นไส้อย่างอื่นได้นะครับขนมปังตัวนี้นะครับ ก็ลุงหมูจะ ใส่ไส้ไปแบบนี้นะครับแล้วก็ จะม้วนนะครับ ทุกคนจะขึ้นรูปยังไงก็ได้นะครับจะอบยังไงก็ได้นะครับเป็นลูกกลมหรือว่าจะ เป็นขนมปังแพรก็ได้นะครับ จะไม่ใส่ไส้แล้วเอาไปไปจิ้มกับตัวสังขยาเจข้างนอกก็ได้นะครับ ก็หลังจากใส่ไส้แล้วก็จะต้องเราต้องเก็บตะเข็บ ให้มันสนิทนะครับจะได้ไม่แตกนะครับ อันนี้คือขึ้นรูปเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับ ทุกคนจะไปขึ้นรูปแบบไหนก็ได้นะครับ อันนี้เป็นพื้นฐานเท่านั้นเองนะครับ ลุงจะกดแบนๆนะครับ ก็จะตัดเป็นสองส่วนนะครับเหลือส่วนหัวไว้นะครับ ครับตัดครึ่งเลยครับ ใครจะทำแบบไหนก็ได้นะครับอันนี้คือ ทำเป็นดูเบสิกให้ดูก่อนนะครับ ครับแล้วก็เอาพันกันนะครับแล้วก็ม้วนเก็บตะเข็บแล้วก็ ใส่ถาดอบเท่านั้นนะครับ ทำง่ายๆครับ อ๋อลูกเกดเนี่ยต้องแช่น้ำก่อนนะครับ ลูกเกดถ้าเกิดเรามีลูกเกดแล้วก็เก็บไว้นานมันอาจจะแห้งๆเราแช่น้ำก่อนสิบนาทีนะครับหมูจะใส่กล่องแบบนี้นะครับถาดอบเป็นถาดที่เข้าอบได้นะครับถาดกระดาษเคลือบมันเข้าอบได้นะครับก็ทำไปจนเสร็จเลยนะครับ ทำให้หมดเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราใส่ไส้หมดแล้วนะครับ เราก็จะพักไว้อีกรอบนึงนะครับ ใส่ไส้ไปให้หมดเลยนะครับ ช่วงนี้เจนะครับก็ลองทำกันดูนะครับ ครับหลังจากใส่ไส้หมดแล้วนะครับ ใส่ถาดอบแล้วลุงหมูจะพักแป้งตัวนี้ไว้อีกหนึ่งชั่วโมงนะครับให้เข้าขึ้นเกือบจะสองเท่านะครับ ครับเราพักแป้งไว้ปิดฝาด้วยนะครับผมครับหลังจากครบเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับก็เอาออกกบฝาออกนะครับ ขึ้นมาเกือบสองเท่านะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าอบกันนะครับ เดี๋ยวอบไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาไฟบนล่างนะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีอันนี้แล้วแต่เตาแต่ละบ้านนะครับ เตาแต่ละบ้านความร้อนไม่เท่ากันนะครับอันนี้ประมาณนี้นะครับของหมูประมาณนี้นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาไฟบนล่าง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวเข้าอบกันเลยนะครับ สีสวยเลยครับ ครับตอนนี้ครบเวลาแล้วครับขนมปังเจเราสุกแล้วนะครับ น่ากินครับ ครับหลังจากออกจากเตาอบมานะครับเราจะ ทาด้วยมาการีนนะครับหรือว่าทาด้วยนมถั่วเหลืองนมพิสตาชิโอหรือนมอัลมอนด์นะครับ ทาผิวหน้าให้เขา ชุ่มฉ่ำแล้วก็ มันวาวนิดนึงนะครับที่สำคัญคือให้ผิวไม่แห้งนะครับ ขนมปังจะได้นุ่มนะครับผิวข้างนอกนะครับ ก็ทาให้หมดเลยครับ ทาให้ทั่วนะครับ มีความมันมีความชุ่มฉ่ำนะครับน่าทานขึ้นไปอีกนะครับ ก็ออกจากถาดพักให้เย็นนะครับ ครับนี่ครับขนมปังเจนะครับทำง่ายๆครับทำไม่ยากลุงหมูทำได้ใครๆก็ทำได้นะครับลองทำกันดูนะครับเดี๋ยวลองมาลองชิมกันดูนะครับดูเนื้อข้างในนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ ขนมปังเจนะครับ สามารถไปปรับเปลี่ยนเป็นไส้อย่างอื่นได้นะครับ นุ่มมากครับ นุ่มหอมนะครับ สีสวยเลยครับ เดี๋ยวมาชิมกันเลยครับ ไอฉีกดูเนื้อนะครับ มาครับ ข้างในนุ่มมากครับ อืม น่ากิน ชิมเลยครับ อร่อยครับ นุ่มหอม ไม่หวานมากนะครับ อร่อยทีเดียวครับ ลองทำกันดูนะครับ ครับ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอชุดต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ